แดงอ่ะเออ อันที่มีหัวน่ะ
ประตูภาษาอังกฤษอยู่ไส
อันนี้ครับภาษาอังกฤษมันเลยครับหัวมันขึ้นนะครับนะครับภาษาอังกฤษอยู่กลางแผงนะครับ นั่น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 แหละกับมือท่านนั่นแหละ
แล้วขึ้นไปนะ
โอ้มันคาแนวหลัดอยู่
อันนี้ของตัดตรงนี้เอาไหม
ประตู
เอาครับ ซอยหลวงพี่พาพุ่นน่ะ
สมัยไป
เอาลงเอาลงหลวงพี่พาท่านกดลง
ยันลงไปมัน
หลวงพี่พาครับท่านกดลงครับท่านกดลงครับ
กดลง
เออครับเออ
มันถือว่าตัว
ไหนพูดภาษาอังกฤษบ่
บอกว่าหันทางพี่พาขึ้นพุ่นนะ
เนี่ย
ก็ซี่บอกอยู่เนาะป่าบ่เบิ่งเลยเนาะ
โอ้ยตะกี้เอ้ยเอาตรงนี้ลงภาษาอังกฤษก็ต้องพูด
มามา
โอ้ย
มามามา
โอ้แต่ละคนเนาะ
เอามา
เอา จะมายกขึ้นไป
ยกขึ้นมา
ยก
เอาตัวนั้นลงเอาตัวนั้นลง
เอาฟังอาจารย์คนเดียวเอาพาไอ้เจ๊
โอ้ยหนว
วางลง
เออโอ้ย เออ เอาดันดันตูดดันตูด
อ๋อ
ดันตูด
เย่แผงโดนไม้เย่แผงโดนเหล็ก
ดันตูดเออ เดี๋ยว
มันเครื่องจับผู้เดียว
นี่ไหมท่านขึ้นมา
โอ้โหเราได้น่ะ
ผมได้ไหม
โอเค ขออนุญาตนะครับ
โอ้ยแต่ละคน
ขอโทษขอโทษขอโทษ
โทษที่ไหนอีก
ติดตกแน่นอนนำมันมีเนี่ยจับดอก ตกแข่งงานนี้
เอายกขึ้นยกขึ้น
5 4 3 2 1
ไปพี่หลุย
เป็นน้ำมัน
ได้มาบอกว่า เอาตรงนี้ไว้ก่อน
ได้ยักษ์
ได้แล้วครับ
ได้ล็อกไว้เลยพี่ที่ตก มันไม่ผมเหยียบนี่
ไปลูกพี่ตุ้ยทุกคนก่อน
มันบ่ได้มันบ่ได้เดี๋ยวโยมหลุยจะตก
มาทางนี้ ล็อกเลย นี่เอานี่ใส่ครับคุณ
เดี๋ยวจะเพิ่ม
เอาลงอีกนะเอาไปไม่ต้องจับ
แล้วไปก่อนครับ